เนื่องในโอกาสพระราชพิธี เฉลิมพระชนมพรรษาเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2562 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาสมณศักดิ์ให้ พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร เจ้าอาวาสวัดธรรมมงคล เถาบุญญนันทวิหาร เป็นพระราชาคณะ ชั้นรองหิรัญญบัตรในราชทินานามที่พระพรหมมงคลญาณฝ่ายวิปัสสนาธุระ นับเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะชั้นรองหิรัญญบัตรฝ่ายวิปัสสนาธุระเป็นรูปที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และเป็นรูปแรกของคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุต ณ พระที่นั่ง อมรินทร์วินิจฉัย วัดพระศรีรัตนศาสดาราม นามว่าพระพรหมมงคลญาณแปลว่า พระผู้มีปรีชาอย่างรู้สิ่งที่เป็นมงคลอันประเสริฐ
คนเราเกิดมาแล้วมันก็จะต้องตาย หนีไม่พ้น แต่ว่าตายนั้นสมบัติต่างๆมันเป็นของโลกมันก็อยู่ที่ในโลกไม่สามารถที่จะเอาไปได้ความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลาย สวัสดี
และในวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2563 พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรจะเจริญวัฒนายุกาลครบ 100 ปี ขอเชิญชวนศิษยานุศิษย์ร่วมแสดงมุทิตาสักการะ ศตวรรษาวัฒนายุกาล 100 ปี พระพรหมมงคลญาณ หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรโดยทั่วกัน